เจ้าหมีแกยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย
ยังไปเอามาเร็วมีตังค์เนี่ยไปซื้อมาเลยไป
อะไรเนี่ยนี่แกเอาเงินมาฟาดหัวฉันเหรอฮะ
เฮ้ยไม่ได้เอาฟาดหัวเนี่ยฟาดหัวที่ไหนเนี่ย นี่ฟาด
นี่แกกินมาตั้งแต่เช้าจนมันค่ำแล้วเนี่ย
แกก็ไปซื้อมาของแค่นี้มันไม่พอกับแบบกระเพาะของหมีหรอกบอกไว้ก่อนเลย
แกอยากกินอะไรอะไป
อยากกินเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะมันบอกเครื่องทำอาหารน่ะไหนอ่ะมาทำยังไงอ่ะหิวอะเนี่ย
ว่าแกมาหยิบนี่มาหยิบนี่ดีกว่าง่ายกว่ามะเนี่ย
หยิบไหนนี่หรอจัมโบ้เลยนะฮะ
อ่ะ นี่อะไรอ่ะอันนี้หมักฝรั่งใช่ลองมาลองมาอ๋อนี่ใช้
หมักฝรั่ง
Robux ซื้ออ่ะก็ได้อ่ะเพื่อแกนะเนี่ยเจ้าหมี
โลบ้าขึ้นเอากิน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 
อ่ะ เรียบร้อยในตะกร้าเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
ไหน นี
อะไรอีก หุยมีมาม่าเกาหลีตรงนี้เออแต่เราก็อยู่เกาหลีนี่ดานี่
่ เหรอ อยู่เกาหลีก็ต้องกินมาม่าเกาหลีจะกินมาม่าฮ่องกงหรือไงฮะ
ไงมีมาม่าเกาหลี
เอาให้หมดหยิบให้หมด
เจ้าหมี
กองทัพต้องเดินด้วยอาหาร
ฉันต้องขึ้นมาบนเนี้ยถึงจะหยิบได้อะเรียบร้อย
เฮ้ยเจ้าต่อตอร์ปิโดแกอย่าไปปีนอย่างนั้นดิมันไม่ดีนะเดี๋ยวเขาปรับเงินนะของพังอ่ะ
<laughs> นี่มานี่ดีกว่า
ตรงไหน
ตรงด้านหลังอุ้ย
อุ้ย
อ้าว
เอาว่าไงโอ้หิวรอบดึกเหรอพวกแกสองคนนะ
หิวดิ
เฮ้ยเอางี้ซื้อของมานั่งกินตรงนี้ด้วยกันไหมถ้ากลับไปบ้านนี่เก็บของเหนื่อยเลยขี้เกียจอะ
เออว่ะใช่ใช่ใช่เจ้าต่อตอร์ปิโด
เนาะไม่ต้องล้างจานด้วยเห็นด้วยไหม
เนี่ยเรามากินที่นี่ดีกว่าไม่ต้องไปกินที่บ้านหรอกกินที่บ้านแล้วล้างจานอีกไม่อยากล้าง
เอองั้นเอาแค่นี้ก่อนมาเจ้าหมีมานี่มานี่
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ไหนไหนไหนไปไหนไปไหน
จ่ายตังค์แป๊บหนึ่ง
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดแป๊บนึงแป๊บนึงนี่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 ของโปรดนี่โอ้โห โอ้ เพิ่งมีซูชิด้วย
โอ้ยนี่มันไอติมหมอหรืออะไรเนี่ย
มี ใช่ใช่ใช่มีอยู่มีหมดเลยมี
ไม่เราเอาทีละอย่างก่อนสิ
อย่าง เอาหมดเอาให้หมดเอาให้หมดหมีมาหมดหม้อบอกเลยนี่
ชำระกันก่อนครับเปิบ
นี่ นี่นี่นี่เอาให้หมดเอาให้หมด
จึง
นี่นี่เยอะไป
จึ๊บนี่สแกน
ผมก่อนผมก่อนผมก่อน
อ่ะเจ้าหมีมา
อะมาแล้วนี่ไง
ต้องเอาไปต้มก่อนอ่ะใส่น้ำร้อนก่อนนี่ฉันใส่น้ำร้อนแล้ว
นี่ หมีด้วยหมีใส่ด้วย
เดี๋ยวฉันไปรอที่โต๊ะนะ
เดี๋ยว ได้
กึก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 
นี่
นี่นี่ลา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 
นี่แล้วก็วางชึบ
ลานี่เน่อุ่นไมโครเวฟแป๊บนึง
หูน่ากินมากเจ้าหมี
ว้าว
หู
อะไรอ่ะบะหมี่เหรอเจ้าต่อ
ใช่น่ากินมาก
ได้แล้วได้แล้ว
มาม่าเกาหลี
หอมมากเลยอ่ะอยากกินบ้างจังเลย
ซื้อสิเนี่ยมาม่าเกาหลี
ยายดันชื่อซาลาเปาไปแล้วอ่ะฉี่เนี่ยกำลังเวฟอยู่เวฟเสร็จพอดีเลย
นี่เจ้าหมีมานั่งนี่กัน
หยิบเครื่องปรุงแป๊บนึงฉันหยิบก่อนของฉันเยอะ
เอ๊ะแล้วอันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่ไงของเจ้าหมีนี่เจ้าหมีกินมาอันเนี้ย
นี่ ไหนหรออุ้ยกินกินกินเอาด้วยเอาด้วยงำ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 
ขอลองชิมหน่อย
งำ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 โอ้
เออนั่นแหละอร่อยมะ
งำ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 อร่อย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 นี่แป๊บนึงนะของฉันได้แล้ว
กินก่อน อะไรอ่ะมาม่าเหรอ
มาม่ามาม่า ปากหน่อยไม่มีที่วางแล้วไว้นี่แล้วกันยังมีอีก
แล้วเก็บเอาไว้บนโต๊ะฉันทำไมเล่า
แป๊บนึงดิของฉันมันเยอะคนรวยมันซื้อของเยอะกินเข้าใจป่ะ
โอ้ยแกหยิบทีละอย่างสิ
ไม่ได้มัน
แกจะกินหมดไหมเนี่ยถามจริงหมี
หยิบทีหลังยังไงอะหมดนี่โอ้โหอย่าดูถูกหมีดิเอ้ย
เหรอ นี่ของฉันเสร็จแล้วเนี่ยของฉันเป็นข้าว
โอ้โห
กินขนมก่อน
กล่องอะเวฟเสร็จแล้ว
กินนมกินนม
ไหนเข้ากล่อง
กินนมกินนมงับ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 
นี่เห็นไหม
อ๋อเหมือนของเจ้าหมีเลยโอ้โหเจ้าหมี
งับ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 
ใช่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 
เจ้าหมี
กินก็กินไปเอาหมดแล้วหมดแล้วนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอย่ามายุ่งกับหมีได้เป้าฮะหมีกำลังทำกับข้าวอยู่
นี่
ต่อตอร์ปิโดหยบไปเจ้าต่อมันที่ฉันโอ้ยเจ้าต่อ
อะไรเดี๋ยวนะแกเวฟแล้วเหรอ
ไป เว็บแล้วมันยังไม่อลังการนี่มัน
โอ้น่ากินมาก
นี่ไง
ก็ต่อ
นี่มีกินแล้วนะ
ฮะ
ปาร์ตี้อาหารเหรอเนี่ยทำไมอาหารโต๊ะแกเยอะจังเลยฉันมีแค่ซาลาเปาอย่างเดียวเองโต๊ะฉันน่ะ
ว้าว
ฉันรวยทำไมมีปัญหา
หรอ
โอ้โห
อะไร กินก่อนละกินเร็วๆเจ้าต่อตอร์ปิโดมากิน
นี่มันนั่งได้นี่ไงนั่งได้นี่ไงนี่มันต้องเคลื่อนที่ไปด้านหน้านิดนึงแล้วก็นั่งได้ปะ
นี่
ได้อะ
ได้แล้วนี่ไงไอ้กินแล้วนะ
ยากหน่อยใช่เออยังไม่ได้หยิบตะเกียบเลย
กินแล้วนะ
<laughs> แกต้องหยิบตะเกียบก่อน
ไปหยิบมาให้หน่อยไปหยิบมาให้ก่อนยีไปหยิบมาแล้ว
มันต้องหยิบเองนี่ไงกด
ไหนอะตะเกียบ
E
โอ้ยไม่หยิบให้เลยอะไรอยู่เจ้าต่อตอร์ปิโด
นี่ก็จะใช้มืออย่างเดียวเลยเออนั่นแหละ
อร่อยอร่อยอร่อยงำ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 
เอ อ งั้นฉันไปซื้ออย่างอื่นมาเพิ่มดีกว่าเออ
นี่งำ อะไรอะเจ้าต่อตอร์ปิโดฮะ
มีน้ำอยู่ข้างหลังนะพวกเราเนี่ย
อุ้ย
เออกินน้ำมากินน้ำมาเจ้าหมี
นี่ มีไอติมเดี๋ยวก่อนหยิบไอติมก่อน
ไอติมไว้ทีหลัง
ไม่
ของหวานกินที่หลังสิหมีใจเย็น
อย่ามายุ่งกับฉันฉันโตแล้ว
เอา
สมน้ำหน้าจะคุณบอดี
ฮะเปิดไอติมไม่ได้อะ
ฮะเปิดไม่ได้เหรอฉันเปิดให้มา
ต้องขึ้นมาข้างบน
นี่ไงฉันหยิบได้แล้วนี่ไง
ถึงไหม
ไหนอะเจ้าต่อตอร์ปิโดมากิน
เดี๋ยวฉันหยิบให้
นี่แล้วนี่ได้แล้วได้แล้วนี่
เออ แกกินอะไรเป๊ปซี่หรือโค้ก
เอาเป๊ปซี่กับเอาโค้ก
โอเคสองอย่างเนาะจะได้ไม่น้อยใจ
เอาสองอย่างพร้อมกันใช่เดี๋ยวเขาน้อยใจถ้าจ้างเขาจะเอาแค่อย่างเดียวบอกเลยถ้าไม่จ้างเอาสองอย่างแหละ
โอเค เชิบจ่ายตังครับ
แต่ตังครับ
นี่ไอติมโค้ก
นี่
เลมอนเอ้ยเมลอนแล้วก็เป๊ปซี่มาพร้อมกันเลยโอเค วิระหว่างนี้
แย่งกินได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้โอ้ตายแล้วโอ้ป่าไม่มีอะไรหมีไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
เพราะ
ไม่ได้ทำไม่รู้
อะไรหิวเหรอหิวก็กินดิไม่ว่ากันดินั่งกินเลยแค่ขโมยเงินพวกแกมาซื้อของ
ฮะ
ไหนขอดู
อ้าว
อ้าว
เงินในกระเป๋าหน่อยแต่ละคน
ของฉันเหลือแค่นี้
8,000 6,000 6,500ฉันเท่าไหร่ฉันเหลือ7,000น่ะยังซื้อได้อยู่นะ
เจ้าคู่บอดีขอเงินหน่อย
นี่ ฉันว่าโต๊ะเนี้ยรกแล้วอะไปเปลี่ยนโต๊ะปะตรงนู้นอะ
ไปโต๊ะใหญ่ไหมโต๊ะใหญ่ไหมตรงข้างหลังเนี่ยเอาไหม
เออเจ้าหมีกินตะกามาก
ไหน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  นี่พวกแกดิดูดิฉันกินไอติมนะนี่แกเป็นไงไอติมไอติมหมีไอติมหมีนี่นี่นี่เห็นยังไอติมเนี่ย้
โอ นั่นมันแตงโม
กินแล้วแท้แล้วงำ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 ง
แตงโม
เอ๊ะขนมอะไรดีนะหุยนี่ดีกว่าอันนี้อร่อย
อะไรดีนะ ต่อตอร์ปิโดนี่นี่นี่ฉันได้ของแล้วฉันได้ของแล้ว
ฮะ อะไรอ่ะ
โอเด้งเหรอเหมือนโอเด้งเลย
อ๋อโอเด้ง
โอเด้ง
โอเด้งเฮ้ยกินด้วยกินด้วยกินด้วย
โอ้
โอเค
ไม่ได้แล้วนี่ไงโอเด้งโอเด้ง
โอ้ยโอเด้งโอเด้ง
นี่ได้
ออสเตรเลีย
จริงด้วย
แล้วอ้ามกินโอเด้งดีกว่า
โอเด้ง โอเด้งโอเด้งโอเด้งกินโอเด้งงำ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 โอเด้งโอเด้ง
อ้าม เฮ้ยแล้วอันนี้อะไรอ่ะไม่มีเหรอในเชลฟ์ไม่มีเลยตรงเนี้ย
โอเด้งงำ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 
น่าจะหมดเปล่า
อันนี้อะซาลาเปาเหรอเลือกสีสักอันหนึ่งเฮ้ยได้สีชมพูอุ้ยไส้ครีมปะเนี่ย ร้อนๆเลย
โอ้ ของฉันได้ไส้ไก่
โอ้ยเอาด้วย
เดี๋ยวนะฉันว่า อันนี้อะไรหม้อ ยังไม่เปิดโอเค
เฮ้ยมันชาบูด้วยเหรอเจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่หม้อชาบูแต่ว่ายังไม่เปิดอ่ะแต่ว่าฉันจะกินนี่นมกล้วยที่เขาฮิตมากเลยที่เกาหลี
อะไรอ่ะ มันกล้วยเหรอ
ปึ๊บ ใช่นมกล้วยที่เกาหลีเขาฮิตมาก
อืม
นี่เรียบร้อยนี่นมกล้วยกินก่อนอ้อมก็คือไม่ไปนั่งกินแล้วอยู่ตรงนี้
กินด้วยกินด้วยนี่นมสตรอเบอรี่งำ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 
อุ้ยนมสตรอเบอรี่เจ้าหมี
ใช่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 
อร่อยปะ
กินยังไงอร่อยอร่อยเปรี้ยวๆหวานหวานไม่เปรี้ยวหรอกมันก็หวานหวานเลย
หรอ
ใช่
ฉันอยากรู้ว่าฉันเข้าไปเป็นพนักงานได้ปะอ๋อได้แต่เสียแต่ลองดูดิ นี่ฉันมาเป็นพนักงานแล้ว
เฮ้ยน้องน้อง
ดองอะไรเดี๋ยวตรวจโควิดดิตรวจโควิด
เฮ้ย เอ็งอะ เฮ้ยน้อง
เอาอะไรนี่มีของทอดนะ
พี่เอา
เดี๋ยว random ได้
โคสึ เฮ้ยโอ้โคสึแกจะ random อะไรฉันบอกไปแล้วว่าโอโคสึ
นี่ไงทำไม่อยู่ไงใจเย็นๆสิ
เร็วๆนี่โอ้โหช้าเลยเนี่ยฮะปลาด้วยตะเกียบเลยก่อน
เร็ว เอาละควักตังค์มาเลย
ปลาด้วยตะเกียบเลย
ฟาดหัวด้วยเงินรู้จักเปล่า
น่าจะได้แล้วมั้งนี่ไงได้แล้วเจ้าหมีหยิบไปสิเนี่ย
อุ้ยอะไรหมีมาดูดิหมีของกิน
ไหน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 
นี่ไงทอดแล้วเนี่ย
ว้า วโอ้โหกินเลยหมีขอเลย
อุ้ยได้เงิน200
ขอมั่งขอมั่ง
ยายขอด้วยยายซื้อนี่
เฮ้ย
ได้
นี่นี่นี่ดูนี่ดิ
A few moments later.
ฉันเอานะ
ต้องแยกกันนะฉันจะวางแล้ว
ใช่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 
อ้ายฉัน
อืม
ไม่กิน
นี่ฉันได้
นี่มีได้น่องไก่
นี่ฉันได้คนละชิ้นพอดี
โอ้โหเอา
เย
ไก่อร่อย
เดี๋ยวนะ
้
โทษนะ
ฮะ
ทอดอันเดียวทำไมได้3อ่ะ
แยกล่าง
<laughs> อ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
วิชาไก่ทอดแยกล่าง
นี่เป็นไงอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกกำลังทอดให้อยู่แป๊บนึง
เร็วๆหน่อยดิหิวแล้ว
ใจเย็นสิเพิ่งทอดเมื่อกี้
ไม่เย็นแล้วหิว
เนี่ยได้แล้วหยิบไปสิ
เหมือนไก่จ้อเลยไหนขอลองกินดูชี
ไหนโชว์เจ้าหมีโชว์
ว้า วนี่ไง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 
ตรงหน้านี้
ของฉันเป็นเต้าหู้แน่เลยชี
อย่างกับปลาไหลของคุณยายแกนดี้
เออมันก็แค่ มันก็แค่เส้นพยาตัวตืด
เอ๊ะปลาไหล อ้าวนี่มาว่าฉันหมดเลยเออจำไว้เออ
งาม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  งาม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 
ไหน
งาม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 
ไหนอยากกินขนมอะไร
ขนมเลยอยากกินขนมไทยอ่ะ
เดี๋ยวฉัน นี่อยู่เกาหลี
เอาข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่มี
เอาลอดช่องน้ำกะทิ
นั้นเอา
ไม่มี
ก็แกถามอยากกินอะไร
ยำปลาดุกฟู
ไปหยิบขนมมาเนี่ยฉันสแกนมันสแกนได้เปล่ายังไม่รู้เลย
ลองดูลองอาจจะได้ก็ได้อาจจะต่อ
ไหน
แกนี้
เอามาแล้ว
ได้ไหม
อ๋อมันน่าจะต้องสแกนจ่ายที่คนนี้เปล่าเหมือนมันอะไรสักอย่าง
เออ เฮ้ยได้นี่ไงเมื่อกี้มันขึ้นมานี่ไงฉันสแกนแล้ว
นี่ไง ใช่ใช่ใช่
อ่ะสแกน
เรียบร้อย เมื่อกี้ขึ้นมาครูบอดี้อ่ะ
ได้ยัง นี่ไงอ่ะเจ้าต่ออ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงสแกนเจ้าหมีไส้กรอกใช่ไหม
เฮ้ย
โอเค
สแกนไปถ้าสแกนช้าฉันไม่จ่ายนะ
รอแป๊บได้แล้วนี่ไงเสร็จแล้ว
เร็วได้ป่ะเนี่ยหิวอะเนี่ย
สแกนแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ยทำงานกี่วันแล้วเนี่ยฮะ
เพิ่งทำเมื่อกี้
โอ้ยเด็กใหม่นี่หว่าอะไรเนี่ยโอ้
ฉันออกไปดีกว่าเฮ้ยข้างนอกเรายังไม่ได้ทำเลยอันเนี้ยอ๋อฉันจำได้ฉันเคยดูซีรีส์อยู่มันเป็นเหมือน
อ้าว คืออะไรเหรอ
ที่ต้มอ่ะที่มันเป็นต้มเส้นอ่ะคือเดี๋ยวนะมันต้องมีอันนี้แน่เลยเออเนี่ย
น่าจะใช่นะ
นี่อันนี้แน่เลย
ไหนลองทีเจ้าต่อจะไปดู
99 Robux อ่ะเดี๋ยวลองดูใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะมันคืออะไรอันเนี้ย
ลองดิ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะใครอยู่เกาหลีช่วยคอมเมนต์หน่อยอะแต่หมีไม่เคยไป
ใช่หรือว่าเคยไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใครเคยไปเกาหลีช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นยังไงบรรยากาศเป็นไงหมีอยากไปบ้าง
เออเอ้ย นี่จ่ายเงินก่อน
งำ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 
ฮึบ
งำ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 หมีไปแต่ญี่ปุ่นหมีไม่เคยไปเกาหลี
เรียบร้อย นี่เจ้าหมีฉันได้แล้วนี่อันนี้อันเบลเลอร์เลย
ไหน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 ไห้นขอ
โอ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะไม่ใช่คนละ
ดูหน่อย
<chuckles> แล้วทำไมมันใหญ่จังเลย
เอ้า ไม่ใช่เหรอ
มันทำไงอ่ะ
นั่นน่ะดิฉันเคยเห็นคนเกาหลีทำอยู่อ่ะเอามาม่าเกาหลีใส่เข้าไปในเนี้ย
มาม่าเกาหลีใส่เข้าไปในนี้เหรอ
ใช่แต่ว่าต้องเป็นสี่เหลี่ยมมั้งหรือเป็นแบบคล้ายๆอันนี้อ๋อหรือว่าใส่น้ำก่อนปรุงรสใส่น้ำ
อ๋อเหรอเพิ่งรู้
นี่อุ้ยเส้น
อืม
เยอะมากเส้นเยอะมาก
มีขนมตูมตาม
มาเดี๋ยวลองดูเอ๊บได้แล้วโอเค อ๋อนี่เอาไปวางได้เลย
อืมใหญ่มาก
กินได้หลายคนนะเนี่ย
มาแบ่งกันกินได้
โอ้โห
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้
โอ้กินยังไงหมดนะเอามาแบ่งกันกิน
โห นี่เห็นแล้วขอไปกินมาม่าก่อนขอไปกินในชีวิตจริงได้ไหมเนี่ยโอ้โห
<laughs> โอ
ขอกินด้วย
ใหญ่มาก
้ ASMR กันมากทุกคน
โอ้
อร่อยเลย
หิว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 
เฮ้ยนี่มีมันเผาด้วยเจ้าหมี
ฮะมันเผาเหรอกินแล้วมันเผาอ่ะ
เนี่ย เอาหรอยังไม่ได้กินเลย
เจ้าต่อฉันรู้แล้วไอ้ข้างหน้าคืออะไรนี่แกต้องเอาบะหมี่แบบนี้มานี่ที่เป็นห่อ
ฮะ
โอ้
ต้มเหรอ
นี่ไงเห็นไหมต้มใช่ต้มเสร็จปุ๊บ
โห
พาไปหาบะหมี่ก่อนพาไปหาบะหมี่หน่อย
อือหือ
บะหมี่อยู่ตรงนี้นี่
ไหนไหน
บะหมี่บะหมี่อยู่ไหนบะหมี่อยู่ไหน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 
นี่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 อันนี้ นี่เป็นซองอยู่นี่นี่พวกซองพวกนี้เลยใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็นซอง
ว้าว
ใช่
มีรสเผ็ดดีกว่าไม่มีไก่ย่าง
โอเคลองจ่ายเงินแป๊บจ่ายเงินหน่อยครับชำระสแกนเรียบร้อยนี่แล้วก็เริ่มทำอาหารเฮ้ยจริงด้วยนี่ไงต้ม โอ้ ปรุงก่อนปรุงอ๋อมันเป็นบะหมี่อ๋อมันแห้งของฉันแบบแห้งเมื่อกี้เทน้ำ
นี่เหรอ โอ้ บะหมี่แห้ง
ของฉันก็แห้งนี่ไงมาเป็นถ้วยเหมือนกันเลยมานั่งกินกันเร็วมา
ออก โอเคนั่งกิน
โอ้โหอร่อยฮะ
ไงรอด้วยสิหมีกินด้วยคนหมีไปด้วยหมีไปกินด้วย
อร่อยเลยอะ มาหมีมานั่งด้วยกันเร็ว
จึ๊บ
แม่ไม่อิ่มขออีกถ้วยนะ
นี่เจ้าต่อตอปิโดข้างในนั่นน่ะมันมีห้องอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะลองไปดูกับฉันหน่อยเค
อะไรอ่ะ
ไหน
นี่ตามมาเลยตามมาเลยนี่ห้องเนี้ยห้องอะไรหรอฮะ
เฮ้ยเขาบอกว่าสำหรับห้อง VIP เท่านั้นถึงจะผ่านกันได้
โอ
นี่มันก็แค่มินิบาร์กระจ้อยลอยหมีห้อง
้
VIP ด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะ
นั่นน่ะสิ
เข้ากันได้ปะทุกคน
ไม่ได้อะฉันไม่ได้เป็น
ไม่ได้
VIP อ่ะ
อยากเข้าไม่ได้
ฮ่าพวกแกเข้าไม่ได้กันเหรอ
โอ้โหดูทำ
เอ้า ต่อ VIP นี่หว่า
เออทิ้
ฮ่า
งเพื่อนนะเจ้าต่อ
ดูซิว่าโอ้โห
โอ้โหอะไรอ่ะอิจฉา
นี่อะกินปะ
เออโดนัท
โอ้โดนัทเอามาแบ่ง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 
โอ้โหโดนัท แบ่ง
นี่
วางวาง
อ่ะ
แบ่งเลย
ใช่
แบ่งใช่ปะ
แบ่ง
ใช่
โอ้โห
เอ้าไม่แบ่งเพื่อนเอง
เอ้า
โอ้โห
คือ
ไม่เอา
อย่าเหยียบ
เอาที่มันติด
อย่า
โดนัท
เหยียบ
เหยียบ
เท้าโอ้โห
ไม่ต้องกินเหยียบ
อย่าเหยียบ
เหยียบไว้เหยียบไว้
เหยียบเนี่ย
อย่าเหยียบ
ฝีมือคุณยายเนี่ยแหละ
นี่โดนัทคุกฝุ่น
เนี่ยนี่โดนัท
อย่าเหยียบ เดี๋ยวแป๊บนึง ไปดูก่อนมีอะไรกินบ้างนี่โอ้ยมีน้ำเปล่าด้วยอ๋อ อุ้ยพร้อมกับชุดสุดเท่ นี่ไปโชว์พวกมันดีกว่า <laughs> นี่อยู่ไหน
ฮะ
อะไรเหรอเอ้า
โอ้
บอย
เอา
ไปน้องเก็บ
บอย
โอ้ย
ตังค์เก็บตังค์
ฮะ
เดี๋ยวไปเลื่อนรถให้พี่เลยนะน้อง
ไม่ใช่ โอ้ย
ไอ้ตรงนี้มันเปื้อนน่ะเช็ดโต๊ะหน่อยดิ
ให้หน่อยอ่ะเช็ดให้หน่อย
ได้ครับรุ่นพี่
พื้นมันเลอะอย่าลืมเอาผ้าเช็ดถูพื้นมาถูด้วย
ได้แป๊บหนึ่งนะครับ อะไรเนี่ย VIP แต่กลับต้องโดนใช้ ไม่เป็น VIP แล้วนี่
เสร็จยังอ่ะบอย
นี่ดู VIP นะเหลือ 9,000
โอ้โห
โอ้โห9,000นี่เดี๋ยวดูฉัน
สภาพ
ฉันจนสุดเก็บตังค์ไว้ก่อนกินเยอะ
โอ้โห ฉันเก็บแล้วฉันไม่โชว์แล้วฉันกินดีกว่า
เก็บไปแล้วทุกคนบาย